แทนแทน นี่เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเบาะกัน
ไม่เห็นเลอะเลย
ดูเหมือนไม่เลอะใช่ปะแล้วถ้าเราไม่ทำความสะอาดอะเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีคราบสกปรกคราบสกปรกถ้ามันไม่คนละสีกับเบาะเราก็จะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้น เอามา มาลองตัวนี้กัน เดี๋ยวดูกันว่าเบาะนี้จะมีคราบสกปรกไหม อืม กลิ่นหอมมาก บางทีอ่ะคราบสกปรกอ่ะมันไม่ได้คนละสีกับเบาะไง เหมือนมันอยู่จนมันเนียนไปแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่รู้ว่าเบาะเราสกปรกหรือเปล่านี่ เช็ดเสร็จแล้วเช็ดให้แห้งต่อด้วยนะ เดี๋ยวดูนะ ทันทาดาดันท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 ัน
เออ
เห็นไหมอันนี้มันดูสะอาดขึ้นเห็นนะก็จะเป็นพวกคราบมันจากไขมันจากผิวหนังเราจากอะไรอย่างเงี้ย
เหงื่อเหงื่อ
ใช่ อันนี้มันจะดูสะอาดขึ้น แล้วให้ความ matte ให้ความลื่น ดูใหม่ขึ้น ค่า พี เอช balance อะโคตรดีเลย แล้วกลิ่นหอม นี่ ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ นี่
Glossy crazy Car Body.